พูดถึงความพร้อมในการเดินทางมาครั้งนี้นะครับครับก็หลังวันนี้ครับเป็นวันแรกที่เราได้ซ้อมที่สิงคโปร์ครับวันนี้ก็น่าจะเน้นเรื่องเทคนิคและความเข้าใจของเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยครับครับหลังจากการมาสุดสิกลับแล้วในครั้งที่แล้วครั้งนี้มีความแตกต่างกันยังไงครับครับก็เหมือนเดิมครับแต่วันนี้แต่ปีนี้เราได้มาเล่นที่สิงคโปร์ทั้งทัวร์นาเมนต์เลยอย่างเงี้ยก็พยายามจะโฟกัสครับ การเล่นในสนามครับผมแต่ผมในวัย23าปีเราโตขึ้นแล้วความแตกต่างหรือว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับครับตอนนี้ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เห็นพี่พี่เพื่อนเพื่อนหลายๆคนอะไรเงี้ยที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยก็พยายามทำความรู้จักกันครับแล้วก็จะทําให้เต็มที่ที่สุดครับผมครับเราเป็นศูนย์หน้าที่ยุ่ยากที่สุดในทีมรู้สึกกดดันไหมครับก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็พยายามโฟกัสในสนามแล้วก็ทำาน้าที่หนักครับ เป้าหมายในครั้งนี้ครับครับก็อยากจะคว้าแชมป์ซูกิขับครับแล้วก็อยากประสบความสําเร็จกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับครับฝากถึงแฟนบอลครับครับก็อยากให้แันบอลครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับทีมชาติไทยชุดซูซูกิรับครับปีนี้ก็จะทําให้ดีที่สุดครับแล้วก็จะคว้าแชมป์เอาของขวัญปีใหม่ไปให้กับแฟนบอลชาวไทยให้ได้ครับ